สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมแล้วนะฮะ PLAYDooTV นะครับเป็นอะไรก็ดูไปนะครับผมนะครับคลิปนี้นะครับก็อยู่กันต่อนะครับกับเกม Cabal 2 Online นะครับผมนะก็เป็นโปรเจกต์เดิมเนาะนะฮะ Guru Special นะครับรีวิวพิเศษนะเกี่ยวกับสาย priest นะรีวิวเจาะลึก ละเอียดยิบยิบนะครับยิบยิบเลยนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับบทนี้นะครับเป็นบทที่3นะครับก็ที่ผมทิ้งทวนไว้ใน part ที่แล้วนะครับบทที่2นะครับว่าวันนี้บทนี้บทที่3ผมจะพูดเรื่องค่า status นะครับที่ ควรจะอัพนะฮะควรจะมีควรจะอัพนะครับสำหรับใครที่เล่นพระ นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะไม่ต้องรีรอ นะเสียเวลายืดยาวนะครับนี่อ่ะดูหน้า status นะครับหน้า status นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีค่า อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ Max MP HP HP Regen All Attack Time Accuracy คิแม่นยำHealing Power PvP Attack PvP Defense อะไรเงี้ยแล้วเยอะแยะไปหมดเลยนะครับใครที่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ นะหรือว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะเพิ่งเล่นคาบาวเพิ่งเล่นใหม่ๆเลยนะตัวสร้างตัวแรกเลยก็อาจจะงงว่าเอ๊ะ เราจะอัพอะไรดีอ่ะนะอัพอะไรดีให้มันเก่งๆวะ นะให้มันอยู่รอดมาเล่นพระแล้วเนี่ย นะ เล่นพระแล้วต้องอัพอะไรวะนะครับ ก็ นะ ก็แนะนำเลยนะครับว่า อันนี้ ผมอิงเลยนะอิงเลยอิงจาก ผู้เล่นที่เล่นพระด้วยกันหลายๆคนนะครับว่าเขาอัพอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยเขาจะอัพเลือดนะครับ นั่นก็คือ Max HP นะครับ Max HP บางทีแบบอัพ เยอะเลยแบบมี point เท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับก็จะทำให้เลือดของเราเนี่ยเยอะนะเยอะมากนะฮะเยอะแบบทะลุเกือบบางทีก็ทะลุ 20,000 เลยก็มีนะครับแบบลงแต่เลือดอย่างเดียวอย่างอื่นไม่สนนะครับไม่สนใจอย่างอื่นเลยลงเลือดอัพได้มา3 point ใช่ไหมมันจะได้มา3 point นะแล้วก็ลงเลือดหมดเลย3 point นะครับเอลอัพ3 point ก็ลงเลือดให้หมดนะไม่สนใจอะไรเลยจะเอาเลือดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า แล้วก็ที่เหลือค่าที่เหลือพวก เอาแท็กไทยคิแม่อัตราการคิแม่นยำ Healing Power ก็จะไปอาศัยหาจากพวกของพวกชุดอย่างเงี้ยนะมันจะมี option เสริมใช่ไหมมันก็จะอาศัยหาจากพวกนี้เอานะพวกกำไลอะไรอย่างเงี้ย หาจากพวกนี้เอาแหละนะครับแต่ว่า status อัพเลือดไว้ก่อนเอาเลือดอย่างเดียวเลยเอาเลือดเลือดเลือดต้องเยอะนะครับ ก็ใครที่อัพ status นี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะเลือดมันเยอะทำให้เรายืนโจมตีมอนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรี status ใหม่นะ รีไปเมื่อ 2-3 เดือนนี่เองนะครับรีใหม่หมดเลย แล้วก็ลงเลือดไปตอนนั้นมันมี 150 point นะฮะตอนที่ patch ที่เลเวล 50 นะที่ตัน 50 patch 60 ยังไม่มานะฮะ ก็อัพแต่เลือดไปเลย100เหลืออีก 50 ลง healing power นะฮะจะได้ heal แรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้แคร์ค่าโจมตีอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนแรกผมลงเนี่ยลงเลือดเท่าไหร่นะ เลือดลงไปเท่าไหร่วะลืมละ <laughs> เลือด 80 healing 30 โจม 20 นะจำได้เลยจำแม่นเลยนะครับตอนนั้น แล้วก็มานั่งรีใหม่นะครับ เพราะว่าตอน อย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกมันลำบากนะครับผมเล่นคนเดียวตลอดเลย ผมเล่นคนเดียวส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่เลยตอนแรกๆช่วงแรกเลเวล1จนถึงเลเวลประมาณ 40 กว่า ผมอยู่คนเดียวเกือบตลอดอ่ะผมก็เลยต้องอัพ all attack time เพื่อที่จะให้มันมี พลังโจมตีหน่อยนะฮะ จะได้ตีแรงขึ้นมานิดนึงเวลาเราทำ quest อะไรจะได้รอดเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคนะฮะ แต่ถ้าให้แนะนำเลยนะครับผมก็ให้ลงเลือดนะลงเลือดเอาเลือดเยอะๆไว้ก่อนนะครับลองลงมาก็จะอัพMP Regen ก็ได้นะครับ เวลาเราไป healing อะไรเงี้ยใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะถ้าเล่นสายพระ นะครับ เวลาเราไปใช้ skill heal skill โจเนี่ยมันจะใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ บางที แป๊บๆหมดละทำให้ mana regen หรือว่าฟื้นตัวเนี่ยไม่ทันนะครับทำให้เรา mana หมดเราต้องมานั่งคอยกดขวด mana ให้ mana มันเด้งขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับ หรือว่ากินพวกอาหารเสริมอ่ะ ไหนวะนะครับที่เพิ่ม MP regen เพิ่มขึ้น 40 หน่วยเป็นเวลาเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเพิ่มเยอะขึ้นต่อวิต่อ 2 วิเยอะขึ้น นะครับ มันจะฟื้นทุกๆ 2 วิ 2-3 วินี่แหละนะครับ ส่วน All Attack Time นะครับ All Attack Time ก็ใครที่ เล่นพระสายโจม นะ เขาจะแน่นอนว่าเขาจะไม่สนใจค่า Healing Power ถูกไหมนะครับเขาจะยก Healing Power ออกไม่สนใจจะไปลง All Attack Time กับเลือดบางทีลง 2 อย่างนี้นะครับ เอากูโจมตีแรงไว้ก่อนนะครับรีบ กูจะ <laughs> ฆ่าจะยิงอย่างเดียวนะฮะ Healing จะซับคงซับใครไม่สนใจนะครับ ตีแรงไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนค่า accuracy นะครับ หรือว่า key accuracy แม่นยำหรือว่า key แม่นยำแม่นยำอัตราการคีย์เนี่ยนะครับ ก็มันไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ เพราะว่ามันมีอยู่ในพวก ไหนอ่ะ อยู่ในพวกอาวุธอยู่แล้วนะครับ อัตราการคุมการคีเนี่ย เราก็ไปหาเพิ่มจากใส่การใส่รูนใส่ ของประดับอะไรต่างๆ เพิ่มเอาหาเอานะครับ ก็ status ก็ไม่ต้องไปสนใจใส่ใจแล้วเท่าไหร่นะครับ มันก็เอาไว้เวลา ติดคีติดแม่นยำเยอะขึ้นคีเยอะขึ้นมันก็จะทำให้เราติดคีติด บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ ตีแม่นขึ้นอะไรเงี้ยฮิวแม่นขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปอัพอะไรมากนะครับไม่ต้องอัพเลยก็ดีนะครับ ส่วน healing power นะครับ อันนี้จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับสำหรับใครที่ เล่นสายโจม หรือว่าทั้งสายโจม ทั้งสาย support อะไรก็แล้วแต่ จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ อัพเลือดไปหมดเลยก็ได้ หรือจะเอา 50 point เนี่ยไปลง MP Regen ดีกว่า จะได้ฟื้น MP จะได้เด้งกลับขึ้นมาไวๆนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยพะวงว่า MP เราจะหมดไม่หมดนะครับ นะฮะ ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยนะครับ PVP นะครับ PVP อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยก็ดีนะ ไม่ต้องอัพเลย เพราะว่ามันอัพไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าพระเราเนี่ย ถ้าอยากจะเน้นค่าถ้าอยากจะฆ่า PVP เยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่เซต PVP เซต EK นะหรือว่าเซต PVP ใหม่ที่มีที่เข้ามาใน patch 60 เนี่ยนะครับมันก็มีเซต PVP ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ นะครับก็ไปหาใส่ก็ได้นะครับ ก็ ถ้าอยากจะได้ออฟเซต PVP ออฟสวยๆเลยนะครับ ก็ต้องมานั่งรีออฟใช้ที่รีออฟนะที่รีออฟหน้าตาแบบนี้ นะครับเนี่ยนะฮะ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็มานั่งรีออฟหาออฟที่มันตรงใจเรา ที่สวยที่สุดนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีนะสายฟรีนะสายฟรีแบบไม่อยากเสียตังค์ซื้อในประมูลอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีบางชุดเนี่ยถ้าออฟสวยๆมีรู นะมันก็หลายตังค์อยู่นะ นะฮะกว่าจะเพราะว่ากว่าเขาจะหาออฟรีออฟกี่รอบอะกว่าจะได้ออฟที่มันสวยตรงใจอะนะครับ มันก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ ต้องใช้ทุนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะเน้นค่า PVP เยอะๆนะผมก็แนะนำว่าให้ไปใส่ชุด PVP ซะดีกว่านะครับ ดีกว่ามานั่งบวกค่าตรงนี้มันเปลืองนะมันเสียเปล่า นะครับ โอเคนะฮะ เข้าใจไหมเนี่ยที่ผมพูดไปทั้งหมดนะ โอเคนะครับก็แนะนำว่า สรุปเลยเนาะก็แนะนำว่าให้อัพเลือดได้เยอะนะครับ อัพเลือดไปสัก100ก่อนก็ได้ นะฮะ นี่ผมอิงจากเลเวลอะไรอ่ะ อันนี้เลเวล50แล้วกันนะเอาเลือดก่อน100 point นะ100 point นะเลือดก่อน นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคุณจะเอาไปเฉลี่ยลงอีก50 point ใช่ไหมถ้าเราเลเวล50มันจะได้150 point นะครับอัพไปเลือดไปแล้ว100มันก็จะได้ประมาณ5,000 5,500 หรือน่าจะประมาณ 5,500 point ได้ป่ะประมาณนั้นนะครับ และอีก 50 point ที่เหลือ คุณจะเอาไปลงอะไรก็ได้ลง HP Regen เพื่อให้ mana มันเด้ง เด้งเร็วๆขึ้น เด้งเยอะขึ้นนะครับ หรือจะไปลง All Attack Time นะครับ ถ้าเป็นสายโจมนะฮะถ้าเป็นสายโจมนะครับ หรือว่าจะไปลง Healing Power นะครับ ก็จะได้ พลังฮิวเยอะขึ้นมา100นะครับ จากเดิมถ้าไม่มีเนี่ย ถ้าผมไม่อัพ ไม่อัพ ไม่อัพอันนี้50 point ไปลงเลือดหมดเนี่ย ก็จะ Healing Power ตอนนี้ผมก็จะมี1,800นะถ้าอันนี้ผมอัพไป50ได้เพิ่มมา100ก็มีอยู่1,920นะฮะ ไม่ได้ฮิวแรงอะไรเยอะนะครับ ก็ฮิวดอกละ2-3พันนะบางทีก็เด้งเกือบหมื่นบางทีถ้าติดคีนะ ก็เกือบหมื่นนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ นะฮะหรือจะอัพตามผมก็ได้เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลง Healing Power 100เอ้ย50 point ที่เหลือก็เทเลือดหมดแล้ว นะผมจะลงเลือดเน้นเลือดแล้วนะครับ จน60แหละ อัพเลือดยาวๆเลย นะครับ ถ้าใครเล่นไม่เป็นนะ ถ้าไม่รู้จะไปทางไหน ก็อัพตามผมเลย จบนะง่ายดี นะครับ โอเคนะครับ ก็ไทยก็คงจะงงมีงงกันบ้างแหละนะว่า เออมันอะไรเดียวมันอัพอะไรดีไงยังไงก็ เล่นพีทเนาะตัวมันบางนะครับ ก็เลยต้องเน้นเลือดเอาไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าเวลาโดน damage อะไรทีมันโดนค่อนข้างหนักนะโดนค่อนข้างหนักนะครับ มันไม่ได้โดนเบาๆเหมือนแท้งเหมือน สายอื่นอะสายที่โจมตีใกล้ๆอย่างเงี้ย นะครับเราเป็นสายเวทตัวมันบางอยู่แล้ว สายเวทคาบาสองบางหมดทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wizard หรือว่า Sorcerer ตัวบางนะครับบางจริงๆนะครับ แล้วก็ Force Blader ก็จะบางบางนะ แต่ว่าจะถึกกว่าเรานิดนึงนะครับ มันจะถึก ในระดับกลางๆ ไม่บางเกินไปนะครับ นะฮะ ก็เราก็เลยต้องเน้นเราเป็นสายเวทก็ต้องเน้นเลือดนิดนึงนะครับเลือดเยอะๆไว้ก่อนเราจะยืนได้นานๆนะครับ นะฮะ status ก็ควรที่เน้นเลือดนะเน้นเลือดนะเน้นเลือดนะเน้นเลยว่าเน้นย้ำเลยนะว่าควรเน้นเลือดให้เยอะไว้ก่อนนะครับ ถ้าเล่นพระแล้วเลือดไม่ถึงหมื่นนี้อย่าเล่นเลยนะครับ เสีย ค่ารี status เปล่าๆนะผมพูดเลยนะครับ มันยืนมันไปไม่รอดนะถ้าไปมันไปไม่รอดใน map ใหม่ในภายภาคหน้ามันจะลำบากนะครับ ถึงแม้จะไปรอดมันทำให้เราเล่นลำบากนะลำบากจริงๆนะครับวันนี้ผมก็เจอ Wizard นะ Wizard เลือดไม่ถึงหมื่นอะนะครับโดนมอน map ใหม่ตี2-3ทีอะ น่องมองเลยนะครับก็เลย ก็เลยมาเตือนว่าถ้าจะเล่นเนี่ยควรอัพเลือดให้เยอะนะครับ เพราะว่า monster ที่ระดับสูงๆเนี่ย มันโหดนะครับ แล้วมันตีแรง นะฮะ มันตีแรงนะครับทำให้เราเลือดลดไวมากนะครับ ไวมากๆนะครับ ก็เลยเน้นย้ำว่าคนที่จะอัพเลือดให้เยอะๆนะครับ สัก100ก็ได้เอาไป100ก่อน ที่เหลือ อีก50 100นะครับ เมื่อเราเลเวล50นะ100เลยเลือดเอาไปเลย100ที่เหลืออีก50กูจะลงเลือดต่อให้หมดเลย นะครับ หรือว่าจะอัพอะไรก็เฉลี่ยดูนะครับผม ถ้าเลเวล50ถ้าเราลงเลือดหมดเลยเนี่ย ก็เลือดของเราก็จะอยู่ประมาณ 16,000 15,000 16,000นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคแล้วเลือด 15,000 16,000เนี่ย ถือว่าโอเคแล้วกลางๆ ไม่มากไม่น้อยไปนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับกูรูรีวิวนะในบทที่3นะครับ ผมก็มาพูดถึง status ที่เราควรจะอัพนะครับ เมื่อเราเล่นพระ เป็นพระหรือว่าเป็น priest แล้ว นะครับ ก็ ผมก็อธิบายไปแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองผมนะ <laughs> นะครับ ผมก็พูดในทางที่ในมุมที่ผมเข้าใจอ่ะนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามมาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมจะตอบพิมพ์ให้น่าจะเข้าใจกว่า นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บทที่3นะฮะพูดถึง status ที่ควรจะอัพนะครับสำหรับคนที่เล่นพระหรือเล่น priest นะฮะ ก็อธิบายจบเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะ บทที่3จบแล้วนะมีแค่นี้แหละนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าบทที่4นะครับ ผมจะพูดถึง เรื่องชุดนะจะเข้าเรื่องชุดแล้วนะครับ ชุด เลือกให้มันเหมาะ กับสไตล์การเล่นของเรานะครับ ว่า สไตล์การเล่นของเราควรจะอัพควรจะเลือกใส่ชุดแบบไหนนะครับ จะใส่ชุดครับ เมื่อไหร่ดี นะครับ จะใส่ชุดที่มันแจกฟรีถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บทที่4นะครับ การเลือกชุดนะสำหรับคลิปนี้บทที่3ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย